ที่สวัสดีร่วมงานวิชี่เลยมาวันนี้เป็นไงบ้างครับ
โอ้ก็จัดยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็เพิ่งรู้นะคะว่าเป็นครั้งแรกที่วิชี่จัดงานนะคะ ก็เป็นคนที่ใช้อยู่แล้วด้วยไงแต่ว่าสีสันคือใช่มาก แล้วก็มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก แขกมาในงานก็ปังทุกคนเลยค่ะ
ตอบโจทย์สำหรับแบบผู้หญิงอะไรยังไงบ้างวิชี่ตัวนี้
โอ้แน่นอนสิคะเพราะว่ามัน 16 ประการที่ฉันเป็นหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้น happy มากค่ะ เพราะว่าซินดี้น่าจะ รุ่นพี่ที่สุดแล้วในบรรดาแขกทั้งหมดที่มาในงานวันนี้ 46 แล้ว แต่ก็ happy แล้วก็ชอบตรงที่ว่า วันนี้เนี่ยเราพูดเรื่อง แบบ body mind soul ทุกอย่าง เพราะว่าความสวยมันไม่ได้แค่ภายนอกอย่างเดียว มันต้องพลัง inner positive energy จากข้างในด้วยค่ะ
อยากให้พี่ฝากกับวิชี่ครับ
ได้เลยค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ Vichy Collagen Collagen Boost นะคะ อะไรนะ Boost and Bond ฝากด้วยนะคะสำหรับVichy Collagen นะคะ 16 Collagen เลยนะคะ ที่ Boost และก็ Bond ด้วยนะคะ ฝากผิวหน้าสวยงามค่ะ
ด้วยความที่พี่ซินดี้ขออนุญาตนะคะ46ยังดูแบบสวย
เป๊ะสวย
ขอบคุณ
ยัง
เลย
ค่ะ
แบบว่าเป็นตำนานเหมือนเดิมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มีวิธีการดูแลยังไงบ้างคะ
ก็ครบทุกอย่างอย่างที่แขกๆได้พูดบนเวทีอะค่ะ เรื่องของการนอนตอนนี้ซินดี้ให้ความสำคัญกับการนอนที่สุดแล้วนะคะ3 ทุ่มนี่คือส่วนใหญ่ว่าซินดี้ตื่นตี 4:30ก็ต้องมาดูลูกสาวค่ะ แล้วก็เรื่องของการกินอาหารก็พยายามกินให้หลากหลาย คือไม่ได้ว่าห้ามทุกอย่างนะก็จะมีแบบแอบกินช็อกโกแลตอะไรนิดหน่อย แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ balance diet ที่เป็นโปรตีนเน้นผักผลไม้ แล้วก็ออกกำลังกายเป็นประจำแต่ที่สำคัญที่สุดตอนนี้รู้สึกว่าจะต้องเรื่องของสุขภาพจิต <laughs> เรื่องของการพยายามไม่ให้ความเครียดเข้าหา แต่ก็เป็นธรรมดายิ่งซินดี้มีแบบหลากหลายบทบาทมาก ต้องทำงาน ต้องเป็นคุณแม่ ต้องอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามbox breathing นี่ก็ทำเป็นประจำอยู่แล้ว นั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งแต่ละบทบาทก็ทำได้ดี
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลูกสาวก็สวยแบบ
ค่ะ
จะ
ลูกส
ตามคุณแม่เลย
าวตอนนี้ก็ ใช่ค่ะ มีคนบอกว่าเห็นเกือบอีก2 เซนนี่จะเท่าซินดี้แล้วนะคะ ก็ตอนนี้จะเป็นนักกีฬาว่ายน้ำใช่ค่ะ ก็แข่งแบบระดับชาติ แล้วก็จะมีแวบมาเดินแบบถ่ายแบบบ้าง คือน้องก็ชอบเหมือนกัน แต่ก็เรียนกับว่ายน้ำเป็นหลักก่อน แล้วก็ถ้าว่างก็จะมาเดินแบบค่ะ
แสดงว่าไม่เอาละครเลยจะไปทำเป็นโมเดล
การแสดงอะไร
คือตอนนี้เขา โฟกัสกับว่ายน้ำมากๆ เพราะว่ามันแบบเขาอีกนิดนึงจะเป็นตอนนี้เขาติด top 3หลายหลายท่า top 10 หลายท่าเนี่ยค่ะก็เอาให้ถึงที่สุดเดี๋ยวงานแสดงเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เราตั้งเป้าไว้ไหมว่าจะต้องไประดับ
อยากให้เป็นตัวแทนประเทศไทยค่ะ อันนี้ก็ตั้งเป้าไว้แต่ก็ต้องดูก่อนเพราะน้องจะเด็กสุดในรุ่นตลอดเวลา เพราะเขาเกิด 28 ธันวา แล้วก็วันที่ 1 ก็คืออย่างเงี้ยก็เลยแบบจะเสียเปรียบนิดนึงก็บอกว่าปีเนี้ยน่าจะกำลังน่าจะไปชิงได้เยอะอยู่ค่ะ
อย่างน้องมาหันมากีฬาน้องมีความเครียดไหมคะแม่เพราะว่ามันเป็นแบบอยากให้ติดทีมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เครียดไม่ถึงกับเครียดเพราะเราจะไม่ได้กดดันมากนะคะคือน้องมีเป็นคนที่กดดันตัวเองพอแล้ว เลล่าเป็นคนที่ค่อนข้างมีวินัยมาก แล้วก็จะซินดี้มีหน้าที่พยายามให้อย่าให้เครียดเยอะค่ะ เพราะว่าเขาจะเหมือนแบบโฟกัสตรงนี้ใช่
อย่างลูกชายล่ะคะ
ลูกชายเนี่ยสิคะ
หล่อมากลูกชายนี่แบบว่า
ลูกชายจะมีความ
รู้สึกตัวนิดนึง
ลูกชายจะมีความเป็น entertainer มาก
อ๋อ
มากถึงมากที่สุดเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะไปร้องเพลง แล้วก็ตอนนี้มีไปบินไป LA ด้วยเผื่อจะ
เพื่อไป ร้องเพลง
คือเหมือนมีอาจจะแบบเหมือน casting งานอะไรอย่างเงี้ยที่นู่นต้องดูก่อนค่ะ ถ้าได้งานอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปค่ะ
นี่พี่ซินดี้ดันเต็มที่เลยนะสำหรับใครที่จะเข้าวงการบันเทิงเริ่มจาก
คือด้วยความที่ได้ดูแววของเขาแล้วก็ดูความชอบเขามาชอบชอบร้องเพลงชอบ acting ชอบ entertain อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยถ้าหนูชอบแม่จะดันอ่ะโอเค
แสดงว่าพี่กับน้องคือคนละเวกันเลย
พี่อาจจะชอบเป็นนางแบบ
อ่า
คือนางเป็นแบบว่ามีความแบบอะไรอย่างเงี้ยใช่
สวยๆแบบ
ส่วนน้องก็จะเป็นแบบเนาะสายเฮสายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูน้องยังเด็กอยู่ค่ะ แต่ว่าเราก็มีหน้าที่ support เต็มที่
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณพี่ซินดี้
ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ